ในที่สุดเกมนี้ก็เดินทางมาถึงครบรอบ 6 ปีแล้วนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ กับผม NeoPharmazz Channel กลับมาทำคลิปวิดีโอซะหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลกับแฟนๆนะครับว่าเกม Pokemon Master EX อัปเดตฉลองครบรอบ 6 ปี มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ใครไม่อยากโดน spoil ก็อย่าดูนะครับ เอาจริงๆเขาก็โปรโมทใน YouTube มาแล้วแหละว่าตัวไฮไลท์มีอะไรบ้างนะครับ ฉะนั้นนะฮะเราก็จะเริ่มจากคลิปโปรโมทในช่อง Official ก่อนเลย โดย Sync Pair ที่มาเป็นไฮไลท์นะครับก็คือ 3 คนนี้เลยฮะ โดย 3 ตัวนี้นะครับจะมีสถานะเป็น EX Master Flare นะครับ เอ๊ะ แล้วมันต่างจาก Master Flare ปกติยังไง หลักๆก็คือ rate ตู้กาชาครับ ตัวที่เป็น EX Master Flare หน้าตู้เนี่ยจะมีโอกาสออกแค่ 1% เท่านั้นครับ เทียบเท่าตัว Arc Suit Flare เลย What the แล้วแถมยังมีตัว Exclusive มาแย่ง rate อีกนะครับ เอาให้เกลือกันไปข้างหนึ่งนะฮะ แต่ยังดีหน่อยฮะที่ Scout Point นะฮะอยู่ที่ 400 แต้มครับผม ส่วนความสามารถนะครับ Passive Skill ก็ยังมี 4 อันเหมือนเดิม แต่อันที่เป็น Master Passive นะครับ มันจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ คือ Master Flare ทั่วไปเนี่ย Master Passive เขาจะมีแต่เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันโดยรวมให้กับทั้งทีมใช่ไหม แต่ตัว EX Master Flare นั้นจะมีคุณสมบัติอย่างอื่นเสริมเข้าไปด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูกันในตัวไฮไลท์ของเรานะครับ โอเค เริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ ลูกพี่เลสกับลิซาดอนอีกแล้วนะครับผม แต่ว่าอันนี้วงเล็บข้างหลังนะครับ เป็น Anniversary 2025 นะ ตัวนี้จะเข้ามาวันที่ 28 นี้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าในภาพจะบอกว่าวันที่ 27 นะครับ แต่ว่ามันเป็น time zone อเมริกานะฮะ ถ้าบ้านเราก็คือวันที่ 28 บ่ายโมงนั่นแหละ main หลักตัวนี้ครับจะเป็นประเภทมังกรนะครับ และก็มี Tera Blast ให้ใช้ด้วยนะฮะ แม่เดบิวต์ระบบ Tera ทั้งทีก็ใช้คุ้มหน่อยนะฮะ และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นของ Sync Pair นี้นะครับ แล้วจะเห็นนะว่ามี Buddy Move ถึง 2 ท่าเลยนะครับ โหเล่นใหญ่อะไรขนาดนั้น ส่วนเงื่อนไขการใช้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ แค่ buff Attack ก็ใช้ Buddy Move ได้แล้วนะครับ แต่ปัญหาคือมันใช้ได้แค่ท่าละ 1 ครั้งเท่านั้นครับผม อ้าว แล้วจะเล่นยังไงล่ะครับตัวนี้ เนื่องด้วยตัวนี้นะครับ สามารถใช้ Sync Terastallization ได้นะครับ หรือก็คือแปลงเป็น Tera Form ได้นะฮะ มันก็จะมีท่าพิเศษนะครับ ที่เป็นท่า Tera Move นะครับผม ซึ่งมันก็หยิบมาจากระบบ Tera ในภาค Scarlet Violet นั่นแหละฮะ คิดซะว่ามันคือ Buddy Move อีกรูปแบบหนึ่งแล้วกัน แต่มันใช้ง่ายกว่าและก็อลังกว่าเท่านั้นเอง อย่างนี้นะครับ ก็เมื่อใช้แล้วเนี่ยจะเก็บเกจรัวๆตามจำนวนฮิตที่โดนนะครับ และก็สะสม Sync Move Up Next ไปในตัวด้วยนะฮะ นอกเหนือจากนี้ครับ อยากให้ดูตรงนี้ครับ มันมีระบบใหม่เข้ามาอีกแล้วครับ นั่นก็คือ debuff ชนิดใหม่ครับ ที่เขาเรียกกันว่า Physical Move Break Effect ครับ พูดง่ายๆก็คือผู้ใดที่ติด debuff นี้นะฮะ จะได้รับความเสียหายทางกายภาพมากขึ้นครับผม ซึ่งมันจะมาคู่กันกับอีกอันหนึ่งก็คือ Special Move Break Effect นะครับ ก็ทำให้ได้รับความเสียหายแบบ Special มากขึ้นนั่นเอง และต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เล่นง่ายสุดๆครับ เพราะลงมาปุ๊บแปลงร่างเป็น Terraform ปั๊บ buff Attack ทันทีเลยนะฮะ แถมการันตีติด cri โดยไม่ต้อง buff Critical Hit Rate ด้วยซ้ำไปนะครับ สะดวกสุดๆตามสไตล์ตัวฉลองครบรอบนะครับผม แล้วตัวนี้นะฮะมี Field Effect ให้ถึง 2 อย่างเลยนะครับ ทั้ง Dragon Zone และก็ Circle นะครับผม แล้ว Master Passive ของตัวนี้นะครับ มันมีรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะก็คือหลังใช้ Sync Move นะฮะ จะได้ Physical Move Up Next 3 ระดับด้วยนะครับ จะเอาสุดไปไหนครับพี่ ตัวป่าว่าโหดแล้วนะฮะ มาดู Sync กิจดีกว่าที่ว่าอวยสุดๆไปเลยนะครับ มีสาย Sync Nuke ให้ทั้ง 2 อันนะครับ ก็มีอันนี้ครับเป็น buff จาก Dragon Zone นะฮะ แล้วก็มี Haymaker ด้วยนะครับ ที่4/5นะฮะ ก็มีเรียก Circle กันตั้งแต่เริ่มเกมเลย แถมขยายเวลาอีกด้วยนะครับ แล้วก็ที่5/5ครับ ก็จะมีอันนี้ฮะทำให้ใช้ Buddy Move ได้อีกรอบหนึ่งครับ หลังใช้ Status Move ครั้งแรกนะฮะ ก็คือ MP เด้งนั่นแหละนะครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีคุกกี้แถม passive สุดพิเศษจากด่านกิจกรรมนะครับ ซึ่งจะทำให้ Sync Move แรงขึ้นใน Dragon Zone ด้วยนะฮะ สุดขนาดนี้รีบๆสอยกันนะจ๊ะ ยิ่งผู้เล่นใหม่หนียิ่งห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ก็คือน้องไคนะฮะกับ บาคุฟุนนะครับ เป็นฮิซุยฟอร์มนะครับ จะมาในถัดจาก Red อีก 2 วันนะครับผม ซึ่งเธอจะมาในฐานะตัวแทนของธาตุพิษครับ แล้วโซนที่เธอเรียกเนี่ยก็เป็นจุดขายของเธอด้วยครับ เพราะว่าเป็น EX Poison Zone เลยนะฮะ แน่นอนว่ามันจะทำให้ท่าโจมตีประเภทพิษแรงขึ้นไปอีกนะครับ และไม่สามารถถูกทับด้วยโซนทั่วๆไปได้นะครับ และนี่ก็เป็นอีกตัวที่มี Buddy Move ถึง 2 ท่าเช่นกันนะครับ แล้วก็ดูนั่นครับ Super Potion เอาละสิ มันไม่ใช่ potion ธรรมดานะฮะ ขวดหนึ่งมันเพิ่มเลือดถึง 60%เลยนะครับ จาก potion ปกติเนี่ยมันเพิ่มแค่ 40%เท่านั้นนะครับ มาดู Buddy Move กันบ้างนะครับ ทั้งสองท่าเนี่ยมีเงื่อนไขเหมือนกันก็คือขอแค่ศัตรูเนี่ยติด Status Condition ก็ใช้ได้แล้วนะครับ มีอันนึงนะฮะที่ทำให้ติด Special Move Break Effect ด้วยนะครับ ที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าทั้งสองท่านี้นะครับมันมี Max Use ครับ หรือก็คือมันจำกัดการใช้นะครับ ดังนั้นท่าหลักๆที่หากินก็คงจะเป็น Sync Terastallization อีกแล้วนะครับ และเห็นไหมว่าท่านี้มันทำให้ติด Badly Poison ด้วยนะครับ แล้ว Field Effect ก็มีให้ 2 อันเช่นกันนะครับ อันหนึงก็คือ EX Poison Zone อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ และอีกอันหนึงก็คือ Circle ครับผม Master Passive ตัวนี้นะครับ ก็จะมีโบนัสเพิ่มเติมก็คือจะเพิ่ม HP ให้ทั้งทีม 20%หลังจากใช้ Sync Move ครั้งแรกนะครับ มาดู sync grid กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะก็เล่น sync nuke โหดใช้ได้เลยนะครับ ก็จะมี grid ที่น่าสนใจ 2 อันก็คืออันนี้ครับ Virulent Toxin นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน ตามนั้นแหละฮะ มี Soften Up ให้ด้วยนะครับสำหรับคนดวงซวยนะฮะสำหรับใครที่คาดหวัง grid ของ Super Potion ก็ต้องผิดหวังกันหน่อยนะฮะ เพราะว่ามีแค่ MP Refresh 2 เท่านั้น นอกนั้นก็มีขยายเวลา Poison Zone ซึ่งน่าสนใจมากครับ
ที่4/5นะครับ มี grid ขยาย Buddy Move มาให้นะครับ
และก็ที่5/5เนี่ยมี grid MP เด้งของ Buddy Move นะครับ ยังไม่หมดนะฮะ ยังมี Passive จากคุกกี้ด่านกิจกรรมมาให้อีกนะครับ นั่นก็คือ Virulent Toxin นั่นแหละฮะ แม่สร้างสีสันให้ทีมพิษได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และตัวที่ 3 ของเราวันนี้ครับ ก็คือน้องยูรินะครับกับเอสเบิร์นนั่นเองนะฮะ ก็มาในอีก 2 วันถัดจากน้องไคเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย support นะครับ ประเภทหินนั่นเอง แถมเก่งด้านการ heal ซะด้วยนะฮะเขาว่าอย่างนั้น ตัวนี้นะครับมี Buddy Move แค่ท่าเดียวนะครับ ซึ่งใช้ได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่ามันแจกทั้ง Physical Move Break Effect และก็ Special Move Break Effect ให้ศัตรูนะครับ อีกท่าก็เป็น Pyro Ball ไป ส่วนท่า Tera นะครับก็โคตรจะ CC เลยครับ ลด stat ไม่พอ แถมยังทำให้ศัตรูเนี่ยติด flinching อีกนะครับ แล้วที่ว่าเก่งด้านการ heal เนี่ย คุณดูท่าที่ 2 เธอสิครับ heal หมู่แก้สถานะหมู่อีกต่างหาก ยังไม่พอตอนแปลงเป็น Tera Form นะครับ ยังจะ heal ทุกครั้งที่โจมตีได้อีก แถม buff พลังป้องกันไปเรื่อยๆอีกต่างหาก Field Effect นะฮะก็มีให้ทั้ง 2 อันนะครับ ก็คือ Rock Zone และก็ Circle นะครับ Master Passive ของตัวนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าเขาแจก buff Enduring ให้ทั้งทีมครับ มาดู sync grid กันนะครับ ก็ขวาบนนะฮะ ก็จะมีแตก grid กันตายครับ มีทั้งแจกโล่กัน damage มีกัน cri หมู่ตอนอยู่ใน Rock Zone นะครับ แล้วขวาล่างเนี่ยมันมี Haymaker ด้วยนะฮะ ซึ่งเอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ยังมี First Aid ให้อุ่นใจอยู่นะฮะ ซึ่งอัพได้ตั้งแต่2/5เลยสำหรับใครชอบสแปมท่า Pyro Ball นะฮะ มาทางซ้ายล่างเลยครับ มี grid น่าสนใจให้คุณเพียบครับ แต่ถ้าใครชอบสาย heal มาทางซ้ายบนครับผม ที่4/5นะครับ มี grid Circle เช่นเคยนะครับ และก็ที่5/5ครับ มันจะเป็น grid RMP ของท่า Buddy Move เหมือนเดิมครับ และพิเศษสุดๆกับ passive จากคุกกี้ด่านกิจกรรมครับ นั่นก็คือ Impervious ครับกันการโดนลด stat นั่นเอง จบกันไปนะฮะกับ 3 ตัวไฮไลท์ของเรานะครับ ชอบตัวไหนรีบสอยกันนะครับ มีเวลาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ นอกเหนือจากนี้ครับ มีตัวแจกฟรี 3 ตัวนะครับ ซึ่งรอรับได้เลยในด่านกิจกรรม เท่าที่ดูข้อมูลมาก็มีประโยชน์ใช้ได้อยู่นะครับ อย่างตัวน้ำเนี่ยเรียกฝนได้ ตัวไฟเรียกแดดได้ ตัวพืชเรียก Grassy Terrain ได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่มันมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับ ไปดูรายละเอียดเอาเองแล้วกัน แล้วก็ยังมีการกลับมาของ Sync Pair ตัวเก่าๆหลายตัวเลยนะครับ รวมถึงตัวครบรอบ 2 ปีก็มานะฮะ และนี่นะครับก็คือเหล่าตัว Exclusive ที่จะมาแย่ง rate ตัวไฮไลท์ของเราครับ คืออย่างที่บอกนะว่าตู้ EX Master Fair เนี่ยมันมีทั้งตัวหน้าตู้แล้วก็มีตัว Exclusive มาแย่ง rate นะฮะ โดนแช่งแน่พวกเอง และนี่ก็คือตารางที่ทาง Official ทำขึ้นมานะครับ เป็น schedule นะฮะ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเขาทำมานะครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น ก็ไปตามดูกันได้นะครับใน Twitter ของ Pokemon Master EX Official เลย ต่อมาก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะฮะ เหมือนเขาจะปรับในเรื่องของ Quality of Life อันหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนที่เราเลือกเกียร์เนี่ย เขาบอกว่าเราสามารถกรองให้เอาแต่เกียร์ที่ตรงกับ Sync Pair ของเราจริงๆมาใช้นะครับ ซึ่งก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่นะ และจาก Data Mine นะครับ ก็ค้นพบว่ามีเทรนเนอร์อีกหลายคนเลยที่ได้ชุดใหม่จากระบบ 6 ดาว EX นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวละครจากเนื้อเรื่องโดยส่วนใหญ่นะฮะ จู่ๆทีมงานก็มาขยันอะไรกันวันตอนนี้วะเนี่ย และนี่คือส่วนหนึ่งของ Sync Pair ตัวเก่าที่จะ rerun กลับมานะครับ ตามมาด้วยนะครับ คนใหม่ใน Trainer Lot นะครับ น้องคามายนั่นเองเพิ่งเดบิวต์ไปไม่นานก็มาเลยนะฮะ แล้วมีอัปเดตสำหรับตัวที่มาจากด่าน Legendary Adventure ทั้ง 8 ตัวนะครับ จะมี EX Roll แล้วนะครับผม ก็ดูตามที่ไฮไลท์เลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมี EX Roll เป็นอะไรบ้างนะครับ และในส่วนของ Future Plan นะครับ เหมือนจะมีอัปเดตเกี่ยวกับระบบใหม่ของ Trainer Gym นะครับ ก็คือสามารถท้าสู้กับ Gym Leader จากภูมิภาคต่างๆ แล้วทำคะแนนแข่งกับเทรนเนอร์ยิมอื่นๆนะครับ หรือก็คือกิลด์อื่นๆนั่นแหละ ซึ่งมาในรูปของ High Score Event นะครับ หรือไม่ก็ Rank Damage Event นะฮะ เป็นรูปแบบด่านที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ใครสังกัดยิมไหนก็เตรียมตัวเอาไว้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของตู้ที่ต้องใช้เพชรเติมในการเปิดครับ โดยจะมาในวัน Pokemon Master Day นะครับ แล้วเปิดได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่ามันจะการันตีได้เลือกแน่ๆ 1 ใน 3 ตัวตามภาพนะครับ อ๋อใช่ มี Sync Pair ตัวใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับ ในระบบ Battle Point Exchange นะครับ หรือ BP นั่นแหละนะฮะ และก็มีตัว Variety Scout ด้วย 3 ตัวนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดครับ มันยังมี Sync Pair อีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงครับ และน่าจะ confirm แล้วว่ามาแน่ๆ ซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าโคตร spoil สุดๆ ผมให้โอกาสคุณปิดคลิปนี้แล้วนะ ผมจะ spoil แล้วนะครับ 3 2 1 นั่นคือการมาของเขาคนนี้ครับโวโลกับกิลาติน่านะครับ เป็น Origin Form ซะด้วย เอาแล้วไง ตัวนี้นะครับจะมาเป็น EX Master Fair อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี Terra Form นะฮะ มาวันไหน มาวันที่ 15 กันยายนครับ Move ก็ไม่มีอะไรมากครับ 2 ท่าแรกก็ตามที่เห็นนะครับ Shadow Force กับ Shadow Ball นะฮะ ใครเล่นธาตุผีบ่อยๆ ก็น่าจะคุ้นเคยกันดี ส่วนท่าที่ 3 นะครับ เป็น Buddy Move ครับ ซึ่งเงื่อนไขก็คือต้องใช้ Sync Move ก่อนทีหนึ่งครับ ถึงจะใช้ได้ แล้วท่านี้ใช้ได้ 3 ครั้งครับ ตามคอนเซปต์ท่าเดิมของมันเนาะ ซึ่งความสามารถพิเศษของมันเนี่ย มันเป็นท่าโจมตีหมู่ครับ และถ้าใช้ใน Ghost Zone เนี่ย จะตัด phase หายตัวออกไปเลยครับ คือใช้ปุ๊บโจมตีทันที แถมเมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ย จะ buff หลบหลีกให้ทั้งทีมอีก 2 ระดับครับผม ส่วนท่าที่ 4 ก็คือกดเพื่อ buff stat โจมตีของตัวเองนะครับ ก็คือควรจะกดท่านี้ก่อนเลยเป็นระดับแรก แต่ว่ามันจะทำให้ตัวเองติด Physical Move Break กับ Special Move Break เนี่ยสิ ฮะทำให้ตัวเองติดสถานะพวกนี้เนี่ยนะ อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องตายซะงั้น ทีนี้มาดู passive กันหน่อยนะครับ อันแรกนะฮะ Master Passive มันมีเพิ่มเติมว่า เมื่อใช้ Sync Move ครั้งแรกนะครับ จะลด Ghost Type Rebuff ศัตรูทุกตัว 1 ระดับนะครับ โอ้ น่าสนใจแฮะ แล้วเบอร์ 2 นะครับ ก็คือ Passive อันที่ 2 นะครับ เมื่อลงสนามนะฮะ จะลด Sync Move Countdown และก็ยังลด Ghost Type Rebuff อีกด้วยนะฮะ ลด 2 ต่อเลยแฮะ อันที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการเรียก EX Ghost Zone เลยนะครับ และก็ buff Sync Move Up Next เต็ม 10 ระดับด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เพียงแค่คุณใช้ Trainer Move Passive อันนี้จะทำงานทันที และอันสุดท้ายนะครับ ก็แจก CC รัวๆฮะ Flinching Confuse Trap นะครับ ตอนอยู่ใน Ghost Zone แล้วยังได้ buff เพิ่มเติมจากการโจมตีศัตรูที่โดน CC เหล่านั้นอีก ดูโกงใช้ได้เลยนะฮะ ต่อมานะฮะ ขอพูดถึง Passive จากคุกกี้หน่อยละกันนะครับ ซึ่งเหมือนจะดีนะ แต่ว่า ปะตัดภาพมาที่ Sync Grid ที่ดูน่าสนใจนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ Full First Aid นะฮะ ฮิวเลือดเต็มเมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า1ใน3นะครับ แล้วก็มี อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้ Sync Move ครั้งแรกได้ buff มาอีก 10 ระดับนะครับ ต่อมานะครับที่4/5เนี่ยก็จะเป็น grid ขยาย Ghost Zone นะฮะ และที่5/5ครับมีอะดรีนาลีน3นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ชื่นชอบตัวไหนเตรียมเพชรของคุณให้พร้อมแล้วรีบมาถลุงเพชรกันนะฮะ และอย่างที่บอกไปนะครับว่านี่คือตัวฉลองครบรอบ 6 ปีของเกมนะครับ ซึ่งตัวฉลองครบรอบเนี่ยมักจะโดน buff ให้เก่งเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ แล้วเหมือนเดิมครับ ถ้าใครที่ดูจบแล้วชื่นชอบก็รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะทำคลิปน้อยลงหน่อยนะครับ เพราะว่าคอมผมเสียครับ และยังวุ่นๆเรื่องงานด้วยนะฮะ เลยไม่ค่อยสะดวกทำคลิปมากเท่าที่ควรนะครับ ยังไงถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาทำคลิปวิดีโอต่อแน่นอน ขอบคุณที่ยังติดตามผมเสมอมาครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ